ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโน่นจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม อันนี้เป็นคลิปที่สองหลังจากกลับมาแล้วผู้ชมคือพอดีว่าผมไปเจอบางอย่างผู้ชมครับคือตอนแรกผมอัดคลิปเสร็จแล้วผมว่าผมจะเล่นต่อผมมาเจอนี่ผู้ชมตอนผมเข้าร้านค้า พิเศษสำหรับคนกลับมาผู้ชมครับคือแบบ เรามาลุ้นกันดีกว่าผู้ชมครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรผู้ชมครับส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่กลับมาผู้ชมครับ ไม่รู้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนผู้ชมครับสิบสามวันเหรอผมก็มาลองกดดูผู้ชมครับไม่รู้มันเป็นไง พอดีผมเห็นผมก็เลยมากดดูผู้ชมว่าอัดคลิปก่อนมันจะได้แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ What the fuck ผมบอกได้คำเดียวผู้ชมครับอย่าให้เลยดีกว่าถ้าเกิดจะลดแค่นี้ผู้ชมคือแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ชมครับโอ้โห ผมไม่ได้เล่นมาหลายปีผู้ชมเลิกทำคลิปไปนานมากผู้ชมครับ ส่วนลดได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสิ่งที่ได้ผู้ชมครับบัตรสร้างห้อง บัตรสร้างห้องอย่างนี้บัตรเปลี่ยนชื่ออย่างนี้ ไอวอลอย่างนี้ผู้ชมตั๋วอย่างนี้ผู้ชมโอ้โหแต่ละอย่าง พระเจ้าพระคุณลุนช่อง ไม่มีอะไรที่อยากได้เลยผู้ชมครับคือพูดจริงๆนะเอาจริงๆบัตรสร้างห้องเนี่ยผมจำได้ว่าผมมีเยอะมากผู้ชมครับ บัตรเปลี่ยนชื่อผมก็มีผู้ชมแต่ผมแบบว่า คือผมไม่ได้ใช้เลยนะไอวอลนี่ยังพอน่าสนใจแต่ไม่โหลดผู้ชมเพราะว่ามันไอ้นี่เยอะไปส่วนนี้พิเศษสำหรับวันนี้เหรอ มีอะไรฟรีมั่งโอ้ได้ของฟรีหนึ่งอย่างผู้ชมครับ ไม่มีอะไรเลยผู้ชมคือแบบ โอ้โหสักกลับมานึกว่าจะแบบว่าส่วนลดแบบเออลดทั้งร้านหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าลดเยอะๆผู้ชมครับ ลดน้อยมาก เฮ้ย น่าเศร้าจังเฮ้ยตัวละครใหม่ ไอตัวนี้มันทำอะไรได้วะ ผมไม่เล่นนานผู้ชมครับคือเพิ่งเข้ามาแล้วนี้ สร้างม่านไฟขนาดสิบสองเมตรเป็นเวลาสิบวิ ระยะการใช้งานสูงสุดสิบห้าเมตร สิบห้าเมตร ระยะการใช้งานสูงสุดสิบห้าเมตรศัตรูและไอวอลที่ถูกม่านไฟจะได้รับเอฟเฟกต์เผาไหม้รับความเสียหายสามสิบหน่วยทันที และทุกๆวินาทีจะได้รับความเสียหายสิบหน่วย ความทนทานของเกราะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เผาไหม้คงอยู่เป็นเวลายี่เป็นเวลาสองวิ ทำความเสียหาย ice wall สองร้อยหน่วยทันที และสองร้อยหน่วยทัน และสองร้อยหน่วยต่อวิเป็นเวลาหนึ่งวิ cooldown หกสิบนาที อ่าเหมือนจะเป็นตัวที่สร้างม่านไฟคุณผู้ชมครับทำลาย ice wall เผา ice wall ได้แล้วก็ ลด damage ได้คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าดีไหมคุณผู้ชมครับ แต่ว่า หนึ่งหมื่นเหรอซื้อไปเลยแล้วกันผู้ชม ซื้อเก็บไว้คุณผู้ชมดีหรือเปล่าไม่รู้ผมซื้อไว้ก่อนส่วนส่วนตัวนี้ ตัวที่สอง อ้าว ขอดูหน่อย ปล่อยแมงมุมจากกรงทำลายได้ ไปที่ทางเป้าหมาย คงอยู่เป็นเวลาหกสิบวิ แตะที่ปุ่ม skin อีกครั้งภายในสิบวิเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของแมงมุม แมงมุมจะจับศัตรูคนแรกที่เห็นในระยะห้าเมตร ลดความเร็วของศัตรู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้เสีย เอช พี สิบหน่วย ต่อวิ skin จะคงอยู่เป็นเวลาห้าวิ cooldown หกสิบวิเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจ เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจคุณผู้ชมครับ เป็น skill กดใช้แต่ว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันผมเอาตัวนี้ไปเล่นดีไหมเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจนะ
Have you ever wondered
skill ปล่อยแมงมุมดูน่าน่าสนใจน่าเอาไปเล่นมาก ส่วนตัวนี้
what's on the other side of the border?
เอาไม่ให้ว่าซื้อแล้วเหรอ เอายังไม่ซื้อ
Have you ever wondered
โอเคคุณผู้ชมผมซื้อ ไปแล้ว
what's on the other side of the
ตัวนี้ก็ต้องโหลดด้วยใช่ไหมเนี่ย โหลดไว้ก่อนตัวละครเนี่ย โย่เจอ ตัวที่น่าสนใจคุณผู้ชม
Have you ever wondered what's on the other side of the border?
ส่วนนี้ใช้เศษคริสตัลแลกเปลี่ยน โอ้ชุด ผมมีคริสตัลอยู่สามอันคุณผู้ชมไม่ใช้นานแล้ว ปืนโอ้ยเดี๋ยวนี้แลกปืนได้ด้วยคุณผู้ชม แน่นอนจริงแต่ผมมีหมดแล้ว ชุดเหรอ ดูสวยดีแต่ไม่อยากได้ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย ส่วนนี้แต้มเพื่อนมีอะไรให้แลกมั่ง มีด อืม skin มีดก็น่าสนใจคุณผู้ชม สรุปแล้วไอ้ตัวที่ว่าสุ่มได้อะไรมั่งนั้นไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลย ส่วนนี้เป็นตัวอื่น อ่าฮะ โอ้ ไม่น่ามีอะไรคุณผู้ชมผมเข้ามาดู ตอนแรกผมนึกว่าไอ้ตรงส่วนลดจะมีอะไรดีๆคุณผู้ชมผมก็เลยว่า อืม ลองมาอัดคลิปดูคุณผู้ชมตรงตรงส่วนลดไม่มีอะไรเลย ผมไปหาเล่นดีกว่าเฮ้ย ใครเล่นอยู่เนี่ย น่าจะใช่จักรพรรดิปะวะ มีดาวอยู่น่าจะจักรพรรดิคุณผู้ชมยังเล่นอยู่ด้วยคุณผู้ชมครับ ไปดูของเขาหน่อยสิ โอ้ สถิติการเล่นของเขาดีมากคุณผู้ชมครับ อื้อหือ แรมเก้าเก้าเก้า ไปแล้วคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชม คลิปนี้น่าจะลงพรุ่งนี้นะ เพราะว่าผมลงวันหนึ่งสองคลิปไม่ได้หรอก ก็นะครับคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวได้กลับมาเล่นบ่อยๆคุณผู้ชมได้เห็นผมออนก็เชิญได้คุณผู้ชมครับผมไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดตัวเชิญนะผมว่านะ สามารถเชิญไปเล่นด้วยนะคุณผู้ชม แต่ถ้าผมไม่ได้พูดก็ไม่ต้องตกใจคุณผู้ชมครับ คือไม่แน่ว่ามันอาจจะไม่ใส่หูฟังหรืออะไรยังไงนะคุณผู้ชม ก็เอาว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชม ไปแล้วนะครับ นี่